คิวแม็กหรือเปล่านะ อันนี้ผลิตในลาวนะคะทุกคนเป็นตัวหนังสือลาวแล้วก็เครื่องใช้ของสอยหรือว่าเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะน้ำปลาร้านี่ก็มาจากประเทศไทยนะคะทุกคนน้ำปลาร้านี่มาจากประเทศไทยเพิ่นจะเปิดแต่ตอนกลางวันนะคะคนจะมาเล่นแต่ตอนกลางวันตอนกลางคืน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวนะคะวันนี้น้องตีก็อยู่ที่บ้านนะคะพอดีมาชมบรรยากาศอยู่ที่ หาดนะคะอยู่ที่หาดพอดีน้องสาวกับน้องทรายนะคะน้องไพกับน้องทรายมาขายเครื่องอยู่ที่หาด ตันเปี่ยวหรือว่าเป็นหาดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของ บ้านตันเปี่ยวเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์นะคะทุกคนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยและงามมากๆเลยนะคะเป็น หาดที่ เป็นหาดหินเป็นหาดหิน แกมทรายเป็นหินที่เป็นหาดคำแดงเพิ่นเรียกว่าหาดคำแดงนะคะทุกคน เป็น สถานที่ท่องเที่ยวประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้เป็นประจำเมืองทุรคมเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนประมาณ2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มกว่านี้จะเป็นแบบเงียบสงัดแล้วเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ข้างบนนี่ก็จะเป็น มุงตูบหญ้า แล้วก็มี เป็นตูบเพื่อเรียกว่าเป็นตูบเป็นตูบเป็นตูบไปเนี่ยเป็นเอ็นว่าอย่าง เป็นตูบแต่ละล็อกแต่ละล็อกเป็นแต่ตูบแต่ละตูบนี่จะมี บางตูบเพิ่นก็เช่าบางตูบเพิ่นก็มานั่งแล้วก็มาสั่งอาหารกินนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคนจะเป็นเงียบๆแล้วก็บรรยากาศก็ดีๆนะคะอาจจะมีคนมาไหลมองอย่างเงี้ยค่ะคนหาปูหาปลาหาอยู่หากินตามร่องแม่น้ำนะคะ แล้วก็น้ำ ก็ค่อนข้างขึ้นหลายนะน้ำค่อนข้างขึ้นหลายช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นปล่อยเขื่อนข้างบนมันไหลลงมา มันปล่อยเขื่อนข้างบนมันไหลลงมาแล้วก็ นี่ค่ะนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคนแบบเป็นเงียบๆอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามีไฟ เพิ่นต่อไฟลงมานะคะเพิ่นต่อไฟลงมาช่วงสงกรานต์นี้คนจะมาเล่นหลายและนี่ค่ะวันนี้จุดพิเศษที่ตีได้ขึ้นมา นั่งพูดนั่งลมกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอาจแต่งตัวแบบ เรียบๆง่ายๆนะคะไม่ได้แต่งตัวอะไรเยอะแยะนะคะมาอยู่ที่นี่เนี่ยส่วนมากนะส่วนมากของใช้ของสอยของใช้ของสอยหรือของนมเนยนี่จะเป็นของไทยทั้งหมดเลยนะคะนี่นางตีให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ขนมนะคะ ขนมนี้ก็มาจากไทยนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้จะเป็นขนมที่มาจากประเทศไทยนะคะ ขนมอะไรเขียนว่า กินบาร์บีคิวแม็กหรือเปล่านะ อ่านว่าอะไรทีก็อ่านไม่ค่อยออกนะเป็นขนมมันฝรั่ง นี่ขนาดแค่เป็นร้านเล็กๆนะคะทุกคนไม่ได้เป็นร้านใหญ่หรือเป็น ร้านที่ อันนี้ก็จะเป็นของไทย วุ้นเส้นหมูใส่ผลนี่ก็เป็นของไทยนะคะทุกคนวุ้นเส้น ส่วนอันนี้นี่เป็นอันนี้ของอีหยัง อันนี้เมล็ดทานตะวันนี่ก็เป็นของลาวสิ อันนี้สินค้าผลิตในลาวนะคะทุกคน แก่นตะเวนนะคะ เพิ่นเขียนว่าแก่นตะเวน อันนี้ผลิตในลาวนะคะทุกคน เป็นตัวหนังสือลาว แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้จะผลิตในลาว อันนี้ก็เป็นขนมไทยนะคะทุกคนเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นขนมไทย ปลาเส้นก็มาจากไทยนะคะ จัมโบ้นะคะเนี่ย อันนี้ก็มาจากไทย นี่ก็เป็นขนมไทยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มันมีแต่ขนมไทยนะคะทุกคน แล้วก็มีจุดนี้นะคะ ขนาดน้ำมันนะคะ น้ำมันก็เป็นของไทยนะคะทุกคน เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หรือว่าการเครื่องใช้ของสอยหรือว่าเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะ แม้กระทั่งผงชูรส น้ำตาลนะคะ น้ำปูน้ำปลานี่ก็เป็นของไทยทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เท่าที่น้องตีเห็นเพิ่นใช้นะ ที่นี่น้องสาวเอามาใช้ น้องไพเอามาใช้ ก็มีแต่ผงชูรสก็ซื้อมาเป็นกาของประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็เนี่ย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเลยนะ น้ำปลาแดก เดี๋ยวตีเอาให้ดูนะ น้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกนี่ค่ะ อยู่ทางนี้นะ อยู่ทางนี้เพิ่นฮิต ฮิตสุดๆนะคะ น้ำปลาร้าตัวนี้ นี่ค่ะ นี่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ก็มาจากประเทศไทยนะคะทุกคน น้ำปลาร้านี่มาจากประเทศไทยนะคะ เกลือ เกลือก็เป็นใช้ของไทยดิ เมื่อกี้ เกลือลาวติ เกลือเป็นของลาวนะคะทุกคน เกลือนี่เป็นของลาว น้ำเป๊ปซี่ น้ำเป๊ปซี่นี่ เป๊ปซี่ก็ยังเป็นของไทย ของลาวเนาะ เป๊ปซี่เป็นของลาว ของลาว น้ำเป๊ปซี่เป็นของลาวนะคะทุกคน น้ำเป๊ปซี่ เพราะว่ามีโรงงานผลิตน้ำเป๊ปซี่อยู่นี่นะคะ แล้วก็น้ำดื่ม น้ำดื่ม น้ำดื่มกาหัวเสือ น้ำดื่มนี่เป็นของลาวนะคะ น้ำดื่ม
ผลิตหลายประเทศ
แต่ว่าอันนี้
โอ้ งัวเราตาย อ๋อ งัวตายเราต้องรับผิดชอบ มันเลี้ยงก็ตายไป
ซึ่ง
เนี่ย เขาได้ขายบ่ กิน
ได้เงินอยู่
ถ้วยน้ำดื่มนี่เป็นของไทยตัวนี้แม่นบ่
เขาใช้เงินละ 24,000 แต่เขาขายได้เงิน 14,000 ลูกทุนอยู่นี่
อันนี้เป็นของไทยนะคะทุกคน ขนาดโจกไซส์นี่ก็ยังเป็นของไทยเลยนะคะ
ได้เงิน 7 ล้าน
แล้วก็พลาสติกนี่ พลาสติก ถ้วยที่ใช้อยู่นี่ อันนี้กล่องนี่ก็เป็นของไทยนะคะทุกคน กล่องใส่ข้าวใส่อาหารเนี่ย ก็เป็นของไทยผลิตนะคะ ส่วนมากจะใช้เป็นเครื่องใช้ของสอย ส่วนมากจะเป็นของไทยทั้งนั้นนะ คนลาวส่วนหลายนะ ส่วนหลายเขาจะลึงกับการใช้ของไทย เพราะว่าเป็นรถ หรือว่าเป็นอุปกรณ์การทำการผลิตเนี้ย อันนี้นี่ก็ซื้อมาจากประเทศไทยนะคะทุกคน เครื่องทำเกล็ดหิมะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเครื่องกันหิมะ ก็สั่งมาจากประเทศไทยเนี่ย ซื้ออยู่ไทยนะคะ สั่งมาจากประเทศไทยเหมือนกัน ของใช้ หรือว่าเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับการค้าการขาย อันนี้หัวเซฟญี่ปุ่นนะคะทุกคน เนี่ย เป็นหัวที่เขาทำเซฟญี่ปุ่นขายนะคะ น้องสายเขาทำเซฟญี่ปุ่นขายนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ส่งตรงจากประเทศไทยนะคะเนี่ย เป็นหัวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หัวแก๊ส เตาแก๊ส เตา คือว่าเตาทำเซฟญี่ปุ่นนะ น้องตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ส่งตรงจากประเทศไทยทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ รถ มันก็ถ้าพูดถึงว่าสินค้ามาตีตลาดอยู่ที่ประเทศลาวเราก็มีหลายหลายอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าส่วนมากนะ คนลาวส่วนหลายจะใช้ของไทยเป็นหลักนะคะทุกคน เพราะว่าของไทยมันเป็นของที่มีคุณภาพ มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะทุกคน แล้วก็รูปลักษณ์ก็สวยงามไม่แพ้กับสินค้าประเทศอื่นเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เงียบสงบแล้วก็สวยงามนะคะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำงืมนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้องตีพามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนอยู่ที่หาดตาลเตี๋ยวนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนแลงที่หลังจากนักท่องเที่ยวขึ้นไปหมดแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นตูบเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนั้นเพิ่นนั่นไหลมองตินะ พายเฮือขึ้นมาไหลมองติ ห้วยห้วยห้วย ยืมลงน้ำได้ เป็นเปียกเด้ลูก อาบน้ำแล้วเปียกเด้
ลงน้ำแล้วมันซัดบ่เนี่ย ซัดบ่ ซัดบ่เนี่ย
ซัด ได้บ่
น้ำมันซัดบ่ น้ำมันซัดบ่
ฮะ
น้ำมันซัดบ่
น้ำมันไหลแฮงบ่
โอ้ ก็ธรรมดาละ แฮงเลย ถ้ามันบ่ล่มดอก หุ่นมันใหญ่แล้วนะ คันน้ำพาไปได้ เหนือพาไปได้ สูบไปละ ห่วย ถือว่าดิดดิดเดียวแล้วพ่อให้มานี่มา
เนี่ย ปลา
นะคะทุกคน
โดดจากปลาได้บ่เนี่ย
น้ำใสมากๆเลยนะคะ
นอกถ่ายปลา ถ่ายปลา
เนี่ยปลาแดงครับ
อันไหน
ถ่ายปลานะ
เออ ปลา
ถ่ายปลา
เนี่ยกุ้งเลย
มันก็มีเหมือนนั่นแหละ อ้าย ปลาเต็มไปเบิดเนี่ย ปลาตัวน้อยๆ หันจักหน่อยก็ขึ้นมาหาแหบกินเศษอาหาร
ปลาแดด น้ำคือสโลว์แท้
ท้องฟ้ามืดเลย พระจันทร์
น้ำคือสโลว์แท้ เริ่มสโลว์ เริ่มพัก
นี่เป็นพระจันทร์นะคะทุกคน เพิ่นจะเปิดแต่ตอนกลางวันนะคะ คนจะมาเล่นแต่ตอนกลางวัน ตอนกลางคืนคนไม่มานะคะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศตอนกลางคืนนี่บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าคนขายนี่เขาก็เหนื่อยนะคะ เก็บข้าวเก็บของกันนะคะทุกคน ทุกคน ลูกชายสองคน คนหนึ่งพี่ คนหนึ่งน้องนะคะทุกคน นั้นพ่อเพิ่นกินอย่างเดียวพ่อเพิ่นนะ คลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศนะคะ ข้างหลังสวยงามมากๆ น่าอยู่จริงๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ